สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าทุกวันของเราเป็นวันที่น่าเบื่อไหม เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรที่นอกเหนือจาก ทำการบ้าน อ่านหนังสือ เรียนออนไลน์ หรือไม่ก็กินของที่อร่อย พอมีเวลาว่างสักหน่อย ก็ดูหนัง ดูซีรีส์ เลื่อน Facebook LINE Instagram ดูอย่างเพลิดเพลิน หรือไม่ก็นอนหลับอย่างสบายใจเฉิบ เนื่องจากโควิด-19 โรคระบาดที่ร้ายแรง แต่เอ๊ะ เราจะทำอะไรได้บ้างในช่วงนี้นะ
ขันธโลกก็นี่ขันธ์ห้านี่ สัตวโลกคือจิตใจ พญามารก็จะเอาบาปเนี่ย ซ้อนประกบตั้งแต่อากาศโลก ขันธโลก แล้วก็ประกอบธาตุที่เป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ขึ้นมาเลย เข้าไปปรุงนะแล้วก็ไปดึงดูด ผังที่เขาเซตโปรแกรมไว้ดูดก็มาประกอบ ธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศเมื่อมนุษย์คนใดเคยสร้าง วิบากกรรมวิบากกรรมของบุคคลนั้นก็จะดึงดูดธาตุวิบัติเหล่านี้ ให้กลับไปทำงานในร่างกายของตน เมื่อร่างกายใครได้รับธาตุวิบัติเหล่านี้ไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะผิดปกติ และส่งผลให้เป็นโรคร้ายในที่สุด ธาตุวิบัติที่เขาส่งมา ทำงานในร่างกายจนส่งผลให้บุคคลคนนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยล้มตายเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมากับโลกใบนี้โดยมีเราเป็นจุดเริ่มต้น
โห ต้องออกไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วล่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือน
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปู พี่เดือนเองนะ ค่ะน้องปู พี่เดือนจะโทรมาแจ้งเรื่องค่าย HMC ค่ะ ค่ะน้องปูเขายกเลิกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าโควิดมันรุนแรงมากๆเนาะ แต่น้องปูไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่า เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบออนไลน์ค่ะ โอเคงั้นน้องปูชวนเต็มที่เลยเนาะ
สวัสดีค่ะน้องกิ๊ก ตอนเย็นเรามีนัดสวดมนต์กันนะคะ
ได้ค่ะพี่ปูเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะค่ะพี่ปู
ฮะ ค่ะพี่ปูหนูเพิ่งตื่น
ถึงเวลาเข้าซุ้มแล้วนะ
เข้าซุ่มเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกี้ มาแล้วมากันแล้ว แล้วใครยังไม่มา เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่งเนาะ
น้องฝนมาแล้วค่ะ
เอ้ยน้องฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะน้องน้ำฝน
ทำไมมาช้า
เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์ทำวัตรเย็นด้วยกันก่อนนะคะ ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็มีข่าวดีๆมาบอกนะคะ
เนาะก็เป็นค่ายนะคะ Happy Meditation Camp นะคะ
ขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ให้โอกาสตัวเองนะคะ มาทำความดีนะคะ
ค่ะจากที่หนูได้ไปค่ายมานะคะหนูก็รู้สึกโอ้โหหนูได้กลับมาจัดระเบียบชีวิตของตัวเองนะคะอีกครั้งหนึ่งที่หนูได้โอ้โหใช้ไปมั่วเลยนะคะหนูก็ได้กลับมาพัฒนาชีวิตตัวเองใหม่ค่ะ
ค่ะจากที่ได้ไปค่ายนะคะก็ได้ธรรมะดีๆแล้วก็ได้วิธีการฝึกการวางใจค่ะในการนั่งสมาธิก็ ถ้ามีค่ายต่อไปนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้การวางใจการฝึกสมาธิได้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนะคะก็เชิญชวนทุกคนมาค่ายเยอะๆนะคะ